แดงแดง
ให้อาหารปลาจ้ะเพื่อนๆ หืมไหนดูดิ
แดงโผล่แล้ว ไอ้แดงแดงไอ้แดง
โอ้เพียบเลย กินกินอาหารกันเยอะเลย มีปลาคาร์ฟด้วยเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะนู่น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  โอ้โห
นี่แดงอยู่นี่
พันธุ์อะไรเนาะทำไม
ไอ้ครับเนี่ยครับ
แพร่กันเยอะจังเลย โอ้ ไหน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  เดี๋ยวยายจะมาดูพามาดูใกล้ๆ อืม ยายซื้อมาปล่อยนะคะ ไม่รู้ว่าตามปกหรือไม่ ทำไมเป็นตัวสีดำอ่ะ หืม ปลานิลสีดำไม่ใช่คางดำคางอะไรหรือ ทำไมสีดำอย่างเงี้ยแล้วก็แพร่เยอะมากเลย ไหนไหนไหนปลาคาร์ฟด้วยมีปลาคาร์ฟด้วย
นะครับ
นี่ปลาคาร์ฟนี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนมาใกล้ยายแล้วนี่ นี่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  นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนนี่นี่ปลาคาร์ฟสองตัว
นะครับ ตัวใหญ่เลยโอ้ยแดงงูเลย
เออเห็นไหมเพื่อนเพื่อนจ๋า มาอยู่กับ มาอยู่กับ ปลาสารพัด <laughs> เออ อยู่บ่อเล็กออกซิเจนยายไม่พอก็เลยมาใส่บ่อใหญ่โอ้โหงามมากเลย นู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับพระเอก นู่นขึ้นมาดูเห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนจ๋า
อืมอืมอื มอืม
ยังอยู่กับเอ่อ ปลาหลากหลายได้เลยนะคะ โอ้
น่ะสีส้มก็พอแล้วเห็นไหมสีส้ม
เออไหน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 
เนี่ย สามตัวเลยเห็นไหมสี
นู่นอีกตัวนึงนู่นเออครับสวย ยายดูแล้วน่าจะเป็นคางดำหรือเปล่าเอ่ย อืม เพราะว่าปลานิลปกติจะไม่สีดำนะอันนี้แพร่กระจายออกมาเยอะมากเลยกินอุ๊ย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 
เนี่ยตัวนี้ใกล้ๆเลยครับ
น้องครับครับไม่กลัวยายเนาะ ครับขึ้นมาด้วย อืม นี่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 ครับครับโอ้โห ชั่วระยะเวลาหนึ่งเดือนปลาคาร์ฟใหญ่ที่เอามาปล่อยนี่ตัวเบิ่มเลยเพื่อน ก็อยู่กับสารพัดปลาได้เลยนะนี่ปลาหลากหลายมีทั้ง ปลานิลปลาตะเพียน
เห็นไหมสีส้มอยู่ข้างล่าง
ปลาดุกหายไป ตอนที่น้ำขึ้นน้ำเต็มตลิ่งน่าจะไปแล้วปลาดุกเหลือแต่ปลานิลปลานิลยายยังที่สงสัยว่าเป็นปลานิลคางดำหรือเปล่า <laughs> เพื่อนเอ้ย ดูดูดูเต็มไปหมดเต็มบ่อไปหมดเลย อืม อืม ปลาคาร์ฟแสนสวยของยายก็ยังอยู่กับเขาได้เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหม มีการขึ้นมาด้วยนะ ขึ้นมาด้วยนะ อ่าดูเพลินดีค่ะ เอาอาหารมาให้ปลานะคะ โอ้เต็มไปหมดเลย นี่นี่นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยจะเป็นสีดำ ออกลูกออกหลานมาเยอะแยะไปหมดเลย อืม โอ้ยยายออนซอนปลาครับ นู่นอยู่ทางนู้นปลา นู้น ครับตัวเบลอเลยขอบพระคุณนะคะที่ชมคลิป การให้อาหารปลานะคะ